น้ำระบือคือนักรบผู้กล้าอยุธยาเมืองประวัติศาสตร์ไทย สร้างตำนานแห่งความยิ่งใหญ่ สุดยอดบอลไทย อยุธยา เอฟ ซี
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับรายการอยุธยา FanZone ครับโซนของคนรักกีฬาและอยุธยา เอฟ ซี ครับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาครับอยุธยา เอฟ ซี ครับมีโปรแกรมบุกไปเยือนนักรบขุนด่านนครนายก เอฟ ซี ครับและก็เรียกว่าไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังครับเรียกว่าซัดไปถึงสี่ประตูนะฮะภาษาฟุตบอลเรียกว่าสี่ตุงครับสี่ประตูจากสองคนเท่านั้นเองนะฮะนั่นก็คือเอ่ออเดรฟอรารินดูโรซิมี่ครับแล้วก็การทำแฮตทริกแฮตทริกของเจ้าตั้มภานุพงษ์ลำพุทธาครับและที่พิเศษกว่านั้นครับเป็นการทำแฮตทริกฉลองวันเกิดให้กับตัวเองด้วยนะสำหรับเจ้าตั้มภานุพงษ์ลำพุทธาครับก็ขอ Happy Birthday นะครับสุขสันต์วันเกิดไว้ณที่นี้ด้วยกันละกันส่วนไฮไลท์การแข่งขันเนี่ยเดี๋ยวไปติดตามชมกันในช่วง Highlight of the Day นะครับแต่ว่าช่วงนี้ครับ Star of the Week ครับพาท่านไปรู้จักกับนักเตะที่เพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ในเลกที่สองนี้ครับแต่บอกว่าฝีมือจัดจ้านครับแล้วก็ถูกใจบรรดาพ่อยกแม่ยกซะเหลือเกินนะฮะเรียกว่าดีกรีไม่ธรรมดาครับดีกรีระดับไทยลีกนะฮะย้ายมาจากศรีราชาซูซูกิ เอฟ ซี ผมกำลังพูดถึงกองหลังจอมเก๋านะฮะร่างเล็กเอ่อร่างเล็กแต่ว่า เรียกว่าฝีมือแล้วก็ความเก๋านะด้านประสบการณ์มีมากทีเดียวนะนั่นก็คือศิวกรเหมือนศรีเลานั่นเองนะฮะเขาผู้นี้เป็นใครมาจากไหนและมาอยู่อยุธยา เอฟ ซี ได้ยังไงครับเดี๋ยวไปรู้จักกับเขาในช่วงนี้เลยครับศิวกรเหมือนศรีเลากับ Star of the Week
เวสกา หิวอยากจะกินจะกินอะไรกันดีก็ไม่รู้วันในวันนี้จะ
สวัสดีครับผมศิวกรเหมือนศิเราชื่อเล่นชื่อโก้ครับเล่นตำแหน่งแบ็คขวาครับหมายเลขยี่สิบหกอยุธยา เอฟ ซี ครับ
ก็เลยพากันไปตอนกลางวันจะไกลก็ช่างมันคนมันจะไปจะไกลไกลเพียงใดเราก็ช่างมันแค่ให้ได้เจอคุณเธอที่ทำโรตีกันแล้วกันแล้วก็มาเจอแล้วก็เจอเธอ
ครับสำหรับผม ศิวกรเหมือนศิเราเอ่อผมเริ่มเล่นฟุตบอลแต่เอาจริงๆจังๆก็ประมาณอายุสิบสามปีนะครับ คือเข้ามาเรียนที่มหนึ่งโรงโรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยชลบุรีครับ ซึ่งตอนแรกนั้นเป็นโครงการของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยคัดตัวมาจากทั่วประเทศ ผมก็เริ่มเล่นมาจน อยู่ถึง มัธยมศึกษาปีที่หกก็ได้แชมป์มามากมายนะครับซึ่งซึ่งแชมป์ดังๆก็จะมี กรมพละศึกษาครับ ตอนนั้นใช้ชื่อว่า เค เอฟ ซี League ครับ ก็คือได้แชมป์มา แล้วก็ ต่อมาก็มาเข้าที่มหาวิทยาลัยศรีปทุมครับ ก็เข้าปีแรกก็ได้แชมป์เฟชชี่ ถ้วยพระราชทาน แล้วก็ตอนนี้ก็ศึกษาปริญญาโทอยู่ ซึ่งผลงานปริญญาโทก็คือเล่นที่มหาลัยปทุมธานีก็ได้แชมป์กีฬามหาลัยที่ มหาลัยรามคำแหงเป็นเจ้าภาพครับ
จะฮะหรือว่าไม่ ถ้ายังไม่มีคงจะดีจะมาเป็นอาแฟนพี่ก็ดีนะเธอนะเอโยก็ชอบกินหวานเธอนั้นก็ยิ่งตาหวานนี่นะสิ่งไม่พ้นคงจะต้องมาหาที่ร้านอย่างนี้ทั้งกะปิหน้าตาเธอก็ดีทำไมมาขายโรตีฉันงง
ส่วนในชีวิตของนักฟุตบอลอาชีพของผมนะครับ ก็เริ่มต้นโดยการ เข้าทีมชลบุรีสันนิบาตครับในปีแรกตอนนั้นเล่นดิวิชั่นหนึ่งแล้วก็ได้มีการโอนถ่ายทีมชลบุรีสันนิบาตไปเป็นศรีราชาสันนิบาตผมก็ ก้าวผมก็ได้ ตามไปอยู่กับศรีราชาสันนิบาตจนกระทั่ง ผมก็เล่นบอลมาเรื่อยโดยที่ไม่ได้ย้ายสโมสรไปไหนและนี่คือการย้ายสโมสรครั้งแรกของผมคือมาอยู่ที่อยุธยา เอฟ ซี โดยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลนี้ครับ
อีนี่น้องจะเป็นภาษาไทยนะเธอเข้าใจไหมอิตาเดียภาษาอะไรปากกะพูด
ส่วนผม ได้เข้ามาอยู่ทีมอยุธยา เอฟ ซี ได้เพราะว่าโค้ชแดงเป็นคนชวนมาวันนั้นผมได้มีการลงทีมกับสโมสรราชนาวีและโค้ชแดง ได้เห็นฟอร์มของผมก็เลยชวนลองชักชวนมาอยู่ที่อยุธยา เอฟ ซี ผมก็เลยตกลงตัดสินใจว่าเออก็มาย้ายมาอยู่ที่นี่ด้วยสัญญายืมตัวซึ่งสาเหตุที่ผมมาอยู่อยุธยา เอฟ ซี นี้เพราะผมเล็งเห็นว่าอยุธยา เอฟ ซี มีระบบทีมเวิร์กเหมือนกับศรีราชาซูซูกิ เอฟ ซี สโมสรเดิมของผม และก็ความสามารถของนักฟุตบอลไม่ต่างกันเลย ถึงผมเลยตัดสินใจมาอยู่ที่นี่ทำให้ผมมีความสุขทั้งในนอกสนามและในสนามครับ
ทำไมฮะดำแค่ตัวแต่หัวใจมันไม่ดำหรอกนะเธอ แม้
ครับสุดท้ายนี้ผมอยากแฟนผมอยากบอกแฟนบอลอยุธยา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับว่า ขอบคุณครับที่ต้อนรับพวกผมนักฟุตบอลใหม่อย่างอบอุ่นและผมเห็นแฟนที่นี่มีการเชียร์มีการ กระตุ้นนักเตะที่ดีมากซึ่งในนัดนัดแรกที่ผมลงเจอระยอง เอฟ ซี นั้นทีมเราถึงแม้จะโดนนำ สองศูนย์ แต่ว่าครึ่งหลังพวกพวกเราขึ้นมาได้ก็เพราะเสียงเชียร์จากแฟนๆและต่อไปนี้ผมก็ขอให้แฟนๆช่วยสนับสนุนพวกเรานักเตะอยุธยา เอฟ ซี นักนักรบกรุงศรีทุกๆคนนะครับขอบคุณมากครับ
ดี
ครับคุณผู้ชมครับและนั่นก็คือช่วง Start the Week ครับกับศิวกรเหมือนศิลาฮะนักเตะที่เรียกว่ามีความสามารถนะครับประสบการณ์ระดับไทยลีกย้ายมาจากศรีราชาซูซูกิ เอฟ ซี นะฮะต้องบอกว่าก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าประสบการณ์ของเขาเนี่ยจะช่วย เอ่อทำให้อยุธยาเนี่ยได้ไปมีสิทธิ์ลุ้นได้เข้าไปเล่นในรอบแชมเปี้ยนส์ลีกนะฮะแล้วก็ได้ไปโลดแล่นในศึกดิวิชั่นหนึ่งในที่สุดนะฮะยังไงก็ติดตามผลงานกันก็แล้วกันนะครับในช่วงนี้ครับ Highlight of the Day ครับพาท่านไปชมแมตช์การแข่งขันระหว่างนักรบกรุงศรีครับยกพลออกไปเยือนนักรบขุนด่านนครนายก เอฟ ซี ครับที่สนามกีฬากลางจังหวัดนครนายกครับบรรยากาศวันนั้นต้องบอกว่าสนุกนะฮะตื่นเต้นเร้าใจกองเชียร์ไปเชียร์กันเยอะเหลือเกินนะฮะสี่ประตูต่อศูนย์ครับจากสองนักเตะครับอเดฟอรินดูโรซิมีครับและการทำแฮตทริกฉลองวันเกิดของภานุพงษ์ลำพุทธาครับลูกยิงทั้งสี่ลูกจะสวยงามสักแค่ไหนนะครับบรรยากาศการเชียร์การแข่งขันจะสนุกสนานสักเพียงใดไปติดตามกันในช่วงนี้เลยครับ Highlight of the Day
ยอมระบือเราคือผู้กล้า อยุธยา เปิดฟ้าเกรียงไกร ไม่กลัวไม่เคยยอมให้ใคร สู้เข้าไป นำชัยชนะ เราคือผู้กล้าอยุธยาบุกบุก ทีมเรารุกบุกไปไม่หวั่นใครมาทายท้าอยุธยารวมกัน ดังตะวันสาดแสงนำชัยบุกเข้าไป คว้าชัยให้บรรเจิดโชคชูเชิดบุกให้สนั่น ใครจะมา หยุดยาไม่เคยหวั่นผู้กองกัน หยุดยา เอฟ ซี เข้าไป คว้าชัยให้บรรเจิด
ครับนั่นก็คือทั้งหมดของรายการอยุธยา FanZone ในสัปดาห์นี้ครับหวังว่าหลายท่านคงจะได้รับความสุขความสนุกสนานจากรายการของเราไปบ้างไม่มากก็น้อยนะครับคุณผู้ชมครับในการแข่งขันฟุตบอล เอ เอส League ภูมิภาคดิวิชั่นสองนะครับนัดต่อไปของอยุธยา เอฟ ซี ครับมีโปรแกรมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของหนุมานชนะศึกกบินซิตี้นะฮะในวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ครับแฟนบอลทุกท่านอย่าลืมนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่สนามกีฬากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับส่วนอยุธยา FanZone ครับอยากให้เราไปสัมภาษณ์นักเตะคนไหนอยากคุยกับใครครับหรือว่าติดตามข่าวคราวความเคลื่อนไหวของอยุธยา เอฟ ซี นะครับก็โพสต์เข้าไปได้ครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อยุธยา เอฟ ซี ดอท คอม นะครับ อยากฝากข่าวประชาสัมพันธ์ผ่านทางหน้าจอ ATV ครับคลิกเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท นิวส์ เอ ที วี ดอท เน็ต ครับหรือว่าทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม ครับเข้า Facebook และ search คำว่าสถานีข่าว ATV search มาเป็นเพื่อน เอ่อ add มาเป็นเพื่อนกันนะครับเพื่อที่จะได้ติดตามข่าวคราวของชาวพระนครศรีอยุธยานะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเหลือเกินครับเริ่มเข้าหน้าฝนแล้วนะฮะดูแลสุขภาพกันด้วยนะฮะอย่าเชียร์บอลหักโหมมากเกินไปเดี๋ยวไม่มีเวลาพักผ่อนนะฮะหรือไปทำงานหนักไม่มีแรงมาเชียร์บอลนะฮะเดี๋ยวจะน่าเสียดายกันเปล่าสัปดาห์หน้าครับติดตามได้นะฮะทุกวันพฤหัสบดีแบบนี้ครับกับอยุธยา FanZone โซนของคนรักกีฬาและอยุธยา เอฟ ซี ครับที่นี่ ATV เคเบิลทีวีของคนอยุธยาครับสัปดาห์นี้คงต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ
น้ำระบือคือนักรบผู้กล้าอยุธยาเมืองประวัติศาสตร์ไทย สร้างตำนานแห่งความยิ่งใหญ่สุดยอดบอลไทย อยุธยา เอฟ ซี